ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะฮะ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ มีเรื่องที่อยากจะ ย้ำนะ และบอกไว้ล่วงหน้าเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือว่าประเทศไทยเราวันนี้ มันถึงจุดที่จะต้องนำไปสู่การเผชิญหน้า หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยฮะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแปดปีของการอยู่ในอำนาจของ เผด็จการคสช.นะครับที่ขึ้นมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่เก้า โดยการ สนับสนุนของกษัตริย์ภูมิพล แล้วก็รับใช้รัชกาลที่สิบ นะก็ได้ทั้งสองฝ่ายนะ ต่างคนต่างได้ผัดกันเกาหลัง ก็อยู่มาจนครบแปดปีละเลยไปเรียบร้อยนะทีนี้พอเลยไปแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันปรากฏชัดเจนมากเลยตอนนี้ ก็คือว่า กลไกที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันผิดปกติหมดเลยพี่น้อง ที่ว่าผิดปกติก็เพราะว่าการจะครบไม่ครบของประยุทธ์เนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมันรู้มันตั้งนานแล้วว่าจะเป็นปัญหา แต่ทำไมการยื่น โดนตีตกไปนะจากผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่ากกต.ที่สุดก็โยนมาให้ศาลรัฐธรรมนูญ ถามว่าฝ่ายที่เขาไปยื่นเนี่ย ทำไมจงใจให้มันกระชั้นชิดนัก นะซึ่งอันเนี้ยเราก็รู้นะว่าจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแผนของกลุ่มคนที่ ถือว่าต้องการหาทางลงให้ประยุทธ์หรือไม่นะ หรือว่านะ มันเป็นการแย่งกันระหว่างพี่น้องหรือไม่นะ เพราะวันนี้คนที่ได้อยู่ในอำนาจรักษาการแทนเนี่ยเป็นประวิตรนะ วันนี้ก็มาเถียงกันว่ารักษาการแทนเนี่ยสามารถจะทำอะไรได้บ้าง <laughs> ก็ถ้าจะทำจริงๆก็คงจะทำได้นะครับ คนตีความเนี่ยวันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า นะประวิตรเนี่ยมีอำนาจในการสั่งการ ต่อ คอต่อเครือข่ายเนติบริกรวิษณุเท่าไหร่ นะครับประยุทธ์กับประวิตรใครสั่งการได้มากกว่ากันว่างั้นเถอะ แต่ขณะเดียวกันเราก็จะมอง ว่าทั้งคู่เนี่ยมันแย่งกันแล้วมันจะแตกแยกกัน นะก็คงไม่ได้เพราะทั้งคู่เนี่ยอยู่ใต้ นะ คำสั่งคำบัญชาของกษัตริย์รัชกาลที่สิบ นะทั้งคู่เนี่ยจะยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าประยุทธ์อาจจะเป็นคนที่นะเข้าไปอยู่ใกล้ชิดนะ แต่ว่า อำนาจบารมีต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นะครับตัวประยุทธ์เนี่ยนะ ก็ไม่ได้นะมากมายนัก เราจะเห็นว่ามีการ นะถ้ามองว่า ศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนเนี่ยนะ ไอ้สี่คนที่ บอกว่าประยุทธ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็น่าจะเป็นของประยุทธ์ ส่วนที่เหลือนั่น ก็เดากันว่าต้องเป็นของประวิตร ในเชิงการเมืองในคนที่จะมีอิทธิพลต่อคนเหล่านี้ในเรื่องที่มันคอขาดบาดตายอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ใช่คนอื่น นะเป็นเฉพาะกลุ่มคนเหล่านี้แหละนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าผลประโยชน์มันเข้าไปชัดเจนนะ พวกนี้นี่อยู่ในอำนาจ เช่นเขายกตัวอย่างนะ คุณวรวิทย์ นามสกุลอะไรเนี่ย กังสสิเทียน เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งในสี่ตุลาการที่ นะบอกว่าประยุทธ์ไม่จำเป็นต้อง ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ รถประจำตำแหน่งเนี่ยนะครับเป็น Benz นะครับ S Class ราคา เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ นะครับตกแต่งอย่างดีสุดยอดว่างั้นเถอะนะเป็นพิเศษมีลวดลายพิเศษ ก็แปลว่านะ ทั้งประยุทธ์ประวิตรและเครือข่ายคอสอชอ รวมถึงตัว กษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ย มีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ในการที่จะต้องอยู่ในอำนาจต่อแต่จะอยู่อย่างไรนี่เราไม่รู้นะ สิ่งที่พี่น้องนะจะต้องไม่มองข้ามเลยเนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมรูปเพิ่มเติมนิดหน่อยนิดหน่อยนะ รอแป๊บนะ ก็คือว่า มันเริ่มนะมีเสียง ที่สอดแทรกเข้ามาเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและหนึ่งในนั้นนะ ก็มีเสียงของผบ.ทบ.คนปัจจุบันนะ ไอเนี่ยเห็นหน้าอย่างนี้นะ อย่าคิดว่าเป็นคนดีนะ คนที่เขาอยู่ข้างตัวเขาบอกไอ้ตัวนี้นี่มัน มัน เอาว่าผมไม่ใช้คำพูดแล้วกันพี่น้องไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะ นี่ ออกมาชมเลยนะครับ อันนี้เป็นผบ.สูงสุดนะใช่ไหม อ้าวเป็นผบ.ทบ.นะไอ้บี้นะบี้ไอ้บี้เองนะผมจำชื่อแกไม่ได้ชื่อ จริงนะณรงค์พันธ์นะจำชื่อไว้ให้ดีนะ นี่ มาแล้วครับเห็นจังหวะแล้วเริ่มปรากฏตัว นะ เพราะนั้นเนี่ยคสช.จะไม่แตกแล้วมันจะดึงเอารุ่นน้องเนี่ยขึ้นมา สถานการณ์เนี่ยเขาจะไม่ยอมขบวนม็อบเราง่ายๆนะ วันนี้ถ่วงเวลาไปก่อน จัดการเจรจาคุยกัน นะ ประวิตรเองเนี่ย ตลอดชีวิตก็ไม่ใช่คนที่ตั้งใจจะรับหน้าออกหน้านะนี่เป็นคนดีลผลประโยชน์อยู่ข้างหลังไม่ต้องเหนื่อย เมื่อมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้องผม บอกได้เลยว่ายังไงเสียนะประเทศไทยก็จะหนีไม่พ้น การรัฐประหาร นะครับมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน พวกเราก็กลัวว่าเล่นอย่างนั้นเล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ ไปเข้าทางเขาอะไรเงี้ย บอกไว้เลยนะครับพวกนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะตบไปเข้าทางทางนั้นเนี่ยสูงมาก ไม่ยอมหรอกที่จะเปลี่ยนแปลงโดยง่ายไม่ยอมที่จะออกไปจากอำนาจโดยง่าย เพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญก็คือว่า พวกเราเนี่ยนะถ้าต้องการประชาธิปไตยเนี่ย ต้องเอาชนะการรัฐประหารให้ได้ฮะ ตามหัวข้อวันนี้เลยนะ ถ้าตั้งใจที่จะได้ประชาธิปไตยนะ อยากได้ประชาธิปไตยเนี่ย ก็จะต้องล้มการรัฐประหารให้ได้ ล้มแปลว่ายังไงเขาทำอาจจะสำเร็จอะแต่ขึ้นสู่อำนาจไม่ได้ ปกครองบ้านเมืองไม่ได้ แล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเขาสั่งให้ทหารใช้ปืนใช้ตำรวจปราบเป็นสถานการณ์ที่ดีไม่ดีออกนอกบ้านไม่ได้ในเขตสำคัญสำคัญนะ แต่ว่าตำรานะคู่มือต้านการรัฐประหารเนี่ย จริงๆมันมีฝรั่งเขาเขียนไว้ มันมีหลายวิธีนะโดยเฉพาะเป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงเป็นอารยะขัดขืนเนี่ย หลายวิธีมากแต่วิธีการเหล่านั้นถ้าไม่มีการซักซ้อมนะ มันก็จะเกิดได้ยาก แล้วการซักซ้อมจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้มีการ แบ่งสายของประชาชนออกมาว่าใครอยู่ตรงไหนใครบังคับบัญชาการ นะ ต้องเตรียมการล่วงหน้าครับ อย่าง อย่างไรเสียเนี่ยนะคสช.จะไม่ไปง่ายๆ แล้วดูเหมือนว่านะ คนที่คุมระบอบอยู่เนี่ยเขาก็พอใจที่คสช.อยู่ในอำนาจ ถ้าจะเปลี่ยนจะอะไรนะครับเขาต้องได้ประโยชน์จากมัน ถ้าจะเขี่ยประยุทธ์ทิ้งนะหรือเราอาจจะมองว่าประยุทธ์ในอนาคตเนี่ยต้องลี้ภัยหรือเปล่าจะต้องเป็นนะอาจจะดึงขึ้นไปเป็นองคมนตรีหรือเปล่าหรือจะมีเป็นการจบแบบโศกนาฏกรรม โศกนาฏกรรม คงนะไม่ใช่เฉพาะคุณประยุทธ์ แต่มันอาจจะหมายถึงประเทศชาติเราด้วยพี่น้องประชาชนที่ต้องบาดเจ็บล้มตาย ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ครับเพราะโดยนิสัยของคุณประยุทธ์นั้นไม่เคยยอมใคร ทั้งเจ้าเล่ห์ <coughs> นะครับทั้งเห็นแก่ตัว นะ แล้วก็นะเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่ยอมจะไปฮะวันนี้เนี่ยนะเราก็ต้องรู้ว่าประยุทธ์เนี่ยนะยังไม่ได้ไปไหนนะ คุณประยุทธ์วันนี้นะ ยังไม่ได้หลุดจากการเป็นนายกนะ ประวิตรคุมชั่วคราว แล้วการตัดสินของ นะนะตุลาการเก้าคนเนี่ย สี่นี่ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายแค่ห้าเนี่ย นะ ถ้าเขาจะต้องให้อยู่เนี่ย ทำไมเขาจะทำไม่ได้ แล้วสิ่งที่เราเดาได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามีการตัดสินว่าให้ประยุทธ์อยู่ต่อจะยังไงก็แล้วแต่นะ ประชาชนก็ต้องลุก เมื่อประชาชนลุกเขาก็จะต้องปราบนะ แล้วขบวนของประชาชนก็ไม่ใช่ว่าจะลุกเฉพาะแค่ประยุทธ์ นะ ดีไม่ดีความไม่พอใจมันนะกระหึ่มกันขึ้นมาเนี่ย แล้วจังหวะนี้นะ ถ้าเป็นเจ้าพ่อใหญ่นะ ถ้าผมเป็นสถาบันกษัตริย์เนี่ย ผมก็จะสั่งให้รวบหัวรวบหางเสียประยุทธ์ไปไม่เป็นไรนะ แต่ว่าต้องให้คุ้มคือการต้องปราบฝั่งหัวก้าวหน้า นะ คือยังไม่ต้องไปถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์เลย ตัดไฟแต่ต้นลมเอาตอนนี้เลย ม็อบทุกฝ่ายก็ออกมาแล้วนี่นะ รัฐประหารซะเลยพอรัฐประหารเขาคิดว่าเขาได้เปรียบ ได้เปรียบก็คือสามารถที่จะประกาศนะ กฎอัยการศึกออกบ้านก็ไม่ได้ชุมนุมอะไรก็ไม่ได้พวกเรานี่นะถ้าไม่เตรียมการนี่เสียเปรียบเลยนะ เมื่อเขาประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะประชาชนเนี่ยอยู่ใต้ตีนเขาหมดนะ ผบ.ทบ.นี่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยบี้มันถึงเริ่มโผล่หน้าขึ้นมาผมต้องพูดว่าไอ้บี้เลยนะเพราะว่ามันคงรุ่นใกล้ๆกันนะ เพราะว่านะ ถ้าผมรับราชการทหารป่านนี้ก็น่าจะพลโทพลเอกแล้วนะ นะถ้ารุ่งเรืองนะตามลำดับตามอายุเนี่ย ก็ต้องนะอย่างต่ำก็สุดก็ต้องนะพลตรีขึ้นพลจ่อพลโทนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวข้อเนี่ยผมไม่ได้พูดแบบนะประยุทธ์มันจะเป็นยังไงจบยังไงเนี่ยเรื่องของเขานะ แต่ว่าสิ่งที่ ผมอยากจะย้ำก็คือว่า ถ้าเราอยากจะให้เป็นประชาธิปไตยนะ คือเราอยากจะเปลี่ยนระบอบนั่นแหละให้อำนาจมาอยู่เป็นของประชาชน นะใช้โดยประชาชน ซึ่งนะเลือกตัวแทนเข้าไป ทุกอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยผูกโยงกับประชาชนทั้งหมดนะ เมื่อผูกโยงกับประชาชนแล้วเนี่ยนะ ก็จะต้องมาให้ประชาชนมาเลือกตั้ง สี่ปีครั้งสี่ปีครั้งหรือจะสั้นกว่านั้นตามความจำเป็นความเหมาะสม ประชาชนก็จะได้เลือกเลือกถูกเลือกผิดก็ไม่เป็นไร นะคนก็ต้องมาพิสูจน์เอาใจประชาชนให้ประชาชนนิยมนะ แล้วมีการตรวจสอบกันอย่างชัดเจน ทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎกติกานะ หลักสิทธิมนุษยชนหลักเสรีภาพหลักความเสมอภาค ก็ทุกอย่างให้มันนะดีที่สุดซึ่งมันจะเป็นหลักประกันว่าจะได้อยู่ดีกินดีรัฐบาลทำหน้าที่รับใช้ประชาชน งบประมาณต่างๆเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่คนบางกลุ่มบางเหล่าบางตระกูล นะครับซึ่งวันนี้ ขบวนทหารที่ครองบ้านครองเมืองมานะ แปดปีเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าการคอร์รัปชันในแวดวงข้าราชการเนี่ย ร้ายกาจมากนะ ทหารรับใช้ก็เรียกกันว่าเป็นทหารบริการใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะอ่าที่เชียงใหม่เห็นว่าเนี่ยนะ เงินสินบนไม่ใช่เขาเรียกเป็นเงินสินน้ำใจเนี่ย คือมันมีวาทกรรมอย่างเงี้ยเราไปอ่านหนังสือหนึ่งเก้าแปดสี่นะ สังคมนะที่เป็นแบบนี้เป็นสังคมที่ ใกล้ นะ กาลียุคเข้าไปทุกทีแล้ว เวลามันเกิดกาลียุคเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆประเทศไทยนะจะกาลียุคจริงๆหรือว่ากาลียุคโดยเขาสร้างขึ้นเนี่ยคือการรัฐประหาร แล้วถ้ารัฐประหารปุ๊บโดยทั่วไปที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะชนะ กฎประชาชนไว้แล้วก็เขียนกติกาเขียนกฎต่างๆอย่าง ตามใจฉัน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองประเทศไทยมันหนีการรัฐประหารครั้งต่อไปไม่พ้น แล้วถ้าเราเอาชนะการรัฐประหารได้คือรวบอำนาจมาจากคนที่ยึดอำนาจประชาชนไป ถ้าประกาศล้มล้างรัฐธรรมนูญแล้วรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จะเขียนโดยประชาชนเลย นะใครจะมาห้ามอะไรไม่ได้ถ้าประชาชนจะลุกขึ้นมายึดมั่งเนี่ยถ้าทหารกองทัพเนี่ย นะ มันจะขึ้นมาประกาศว่ายึดอำนาจคนทั้งชาติถ้าคนทั้งชาติประสานงานกันอย่างดีแล้วบอกว่าไม่ยอม ถ้ากษัตริย์เซ็นกษัตริย์ผิดด้วย ถ้าเราเข้มแข็งขนาดนั้นนะ รวบอำนาจ แล้วตอนจากนั้นเนี่ยอำนาจพอมันประกาศล้มล้างรัฐธรรมนูญนะ แล้วเราไม่ยอมรับลุกขึ้นมารวบอำนาจจากไอ้คนคนนั้นเนี่ย อำนาจก็อยู่ในมือประชาชนนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าอยู่ๆก็ลุกฮือกันขึ้นมาเนี่ย นะไม่ชนะอาจจะตายฟรีอาจจะไม่ถึงกับฟรี แต่จะไม่ได้ทั้งหมด เราจะต้องเตรียมการนะผมบอกไว้วันนี้เลยนะประเทศไทยหนีไม่พ้นการรัฐประหารครั้งต่อไปจะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง และ ถ้าเราเตรียมความพร้อมให้ดีเนี่ย นะหวังการเลือกตั้งอะไรไปเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์มันไม่ได้จริงหรอก อย่างนี้ต้องไปเสียเวลานานถ้าต้องการให้เร็วนะ อยากชนะเร็วๆอยากจะเปลี่ยนระบอบให้เป็นประชาธิปไตยเร็วๆเนี่ย ยึดอำนาจมาเสียจากฝั่งอนุรักษ์นิยมซึ่งเขาจะต้องถ้าสถานการณ์ถึงเขาจะยึดอำนาจโดยกำลังทหารคือการรัฐประหาร นะเมื่อเขาเนี่ยเขาอาจจะอ้างเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่นะเขาจะต้อง ล้มล้างรัฐธรรมนูญล้มล้างสภาที่มีอยู่ แล้วตั้งตนขึ้นเป็นรัฐาธิปัตย์ ถึงตอนนั้นถ้าประชาชนลุกฮือแล้วขับไล่คณะปฏิวัติคณะรัฐประหารได้เนี่ยนะ อำนาจจะกลับคืนมาสู่มือประชาชนทันทีจะเขียนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ จะพิจารณาโทษใครอะไรยังไงเนี่ย ถ้าประชาชนเข้มแข็งเนี่ยศาลก็ตั้งศาลประชาชนเฉพาะการ นะซึ่งเราคงไม่ใช่ป่าเถื่อนเหมือนคณะรัฐประหารที่ผ่านมา มีศาลเดียวคือศาลทหารขึ้นครั้งเดียวตัดสินไปเลย การไต่สวนก็ไม่เป็นสาธารณะเราสามารถจะเอามาตรฐานสากลเข้ามา แต่คณะตุลาการที่เข้ามาตัดสินทั้งคนที่มันทำผิดในอดีต แล้วคณะก่อการรัฐประหารในช่วงนั้นเนี่ย นะ ถ้าชนะมันเป็นไปได้หมดเลยนะแม้กระทั่งจะเขียนรัฐธรรมนูญแบบไม่เอาสถาบันกษัตริย์ ถ้าคุมสถานการณ์คุมคุมกองทัพเอาชนะคณะรัฐประหารได้ แล้วก็คุมสถานการณ์ทั่วประเทศได้ วันนั้นเนี่ย มันอาจจะขึ้นเกิดขึ้นไวนะครับถ้าพี่น้องรู้เท่าทันและก็เอาชนะได้ แต่โอกาสมาถึงแล้วถ้าพี่น้องอ่อนแอไม่เตรียมการนะผมบอกแล้วนะครับ อ่อนแอไม่เตรียมการและมองไม่เห็นสิ่งที่ผมพูดไว้ ประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำซากวนเวียนซ้ำซากพายเรือในอ่าง นะครับพี่น้องลองไปพิจารณานะใครอยู่ตำแหน่งไหนไม่รู้จังหวะที่ต้องสู้ระยะข้างหน้านี้จะไล่ประยุทธ์จะเดินเกมยังไง เดินต่อไปแต่ผมบอกไว้ก่อนมองข้ามช็อตไว้เลย เตรียมการล้มล้างคณะรัฐประหารแล้วยึดอำนาจคืนสู่มือประชาชนแล้ววางแผนกันล่วงหน้าให้ดีว่าจะเดินเกมยังไงต่อ เพราะยึดอำนาจมาได้แล้วคุมสถานการณ์ได้แล้วเราต้องเดินหน้าประเทศต่อ ใครจะทำงานอะไรตรงไหนเนี่ยมันต้องเตรียมการไม่ใช่อยู่ๆลุกขึ้นมาถึงวันนั้นก็ นะมาเตรียมความพร้อมกันณเวลานั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ไปเตรียมความพร้อมหน้างานรู้ว่างานนี้ต้องเกิดเตรียมตัวล่วงหน้าแล้ววันนี้ ไม่เร็วนะไม่เร็วเกินไปเลย นะครับอาจจะสายไปด้วยซ้ำนะ การรัฐประหารครั้งต่อไปอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคิดครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ